สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องจ้า พวกส่งแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย ก่อนไปโรงเรียน เด็กๆ เก็บโทรศัพท์ สวัสดีครับ ไป เอามีเงินบาทหนึ่งด้วย เร็วๆ เอากล่องนมมาเก็บพี่แก้ม ไปเร็ว ใครพูดดื้อไม่ได้ไปหาปู่นะเนี่ย วันที่ 28 เนี่ย
28
สิไปส่งนักเรียนก่อนพี่น้องเอ้ย ภารกิจแต่ละวันเฮาก็ส่ำนี่แหละ พี่เทนกินนมยังลูก กินนมยัง แล้วทำไมไม่เก็บปลากางเกง ตอนนี้ก็ 7 โมงจะ 20 แล้ว
22
22 ภารกิจแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ โอ้ย
เดือนนี้ที่ 26 เมษา วันสุนทรภู่
หึ
วันที่ 26
26 แล้วนะคะ
มิถุนา
ไม่ใช่ เมษา
พูดผิด
วันที่ 26 มิถุนาเป็นวันอะไรลูก วันอะไรนะ
วันสุนทรภู่ สุนทรอะไร สุนทร สุนทรลูก สุนทรภู่
อะไรนะ เอาตังค์นี่พี่เทน พี่เทน เทนไม่เอาใช่ไหม เอาลุกขึ้นมา เอาน้ำไปปิดห้องลงไป แม่เรายังไม่หวัดดีเลย หวัดดีสวยๆ ลุกมา ลุกมาหวัดดีป้าลุงดีๆ ลุก ลุกแล้ว คนละ 50 บาท ออม 20 กิน 30 เช็ดปากไง ไป เอาไปทิ้งลูก ไหว้หมด เก่งๆ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ย กินนมโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย คนละกล่องละกล่อง
กินนมโรงเรียนก่อนไปโรงเรียน
จะได้สูงสูง
จะได้เตี้ย
จะได้สูงเพราะว่า มา มา ลุก เพราะว่าแม่ไม่มีเงินซื้อแล้วไง ต้องมีเอาเก็บออมให้ลูกไปโรงเรียน นมก็กินนมโรงเรียนเอาลูก
หนูจะเอาเงินไว้ซื้อ
ไป
ไอ้ประมาณจะเอาเงินไว้
โอ๊ย ต้องใส่เฮาเข้าหัวเลยนะไว้นี่นะ โอ้ย คันหัวว่ะ ไป
หนูไม่ได้นอนใกล้แม่
แม่นอนใกล้แม่เหรอ
ไม่ได้นอนใกล้หัวแม่ด้วย
ไป
สงคราม
เราก็อยู่กัน หาคนพี่น้องเอ้ย ย่าแล้วก็เด็กๆ สามโต เอาน้ำกระเป๋าลูก เอาน้ำด้วย ฝนตกก็ได้แค่นี้ หญ้าท่วมไผ่ตู้ไปเบิดเลยบาดนี้ กูดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีรถเก๋งจอดหน้าบ้าน ไม่ใช่รถแม่น้องเท็นเด้อ รถพี่สาวค่ะ รถพี่สาว นครราชสีมานะคะ เพิ่นมาเที่ยวหายาดาเนาะ เพื่อนป้าแป๋ว <coughs> ป้า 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 น้องน้ำ เอาน้ำยังลูก เอาน้ำยัง เทนเอาน้ำยังลูก โอ้ นมโรงเรียนพี่น้อง เพิ่นได้มาเมื่อวานพอดีแล้ว เฮาก็บ่ได้ประหยัดไป เอาเงินไปซื้อกับข้าว เอานมก็กินนมโรงเรียนเอา โอ้ย ของก็แพง นี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> น้องน้ำปิดประตูแล้วลูกป้า ถ้าครูฝากไอ้แตงไทยไว้กับหนูอ่ะ เอาไว้ให้แม่ด้วยลูกเนอะ
ครูไหน
ครูที่เคยสอนอยู่ ป.4 อ่ะ ผู้หญิงอ่ะ <coughs> ได้ไหม แล้วตอนเย็นแม่ค่อยเอามา เออ แล้วแม่ฝากไว้ 40 บาท แล้วลูกก็เก็บไว้บนโต๊ะได้ไหม แตงไทยแม่
เดี๋ยวค่อยเอาคาบสองไปกิน
ฮะ เนาะ
แม่สั่งกับกังไง
กับครูนั่นแหละ ครูอะไรนะ วันนี้วันอังคารใส่สีชมพูพี่น้องเอ้ย ไป พ่อก็อยู่โรงเรียนพอแหละ นี่แดดออกอีกแล้ว คันหัวเด้ มึงไว้แล้วบ่นี่ อ่ะ ยืนหน่อย ยืนสามคนแม่จ๋านี่ วันนี้สีชมพูหันหน้ามา โอเค เดี๋ยวแม่จะบอกครูว่า ฝากไว้กับพี่เทียนเด้อ
อืม
อัดสามอัดสี่ไปพี่น้องปะ
เฮ้ย จิบจิบลุง
น่ากลัวแต่ว่ามาอัด
ฮะ
ถ่ายยัง สบายดีพี่น้อง อัดสี่พี่น้องอัดสี่ถือดีๆจะโทรศัพท์ไม่ตกแตกเด้อ
มีแกะด้วยในกระจก
ประมาณกิโลเนี่ยโรงเรียนเนี่ย2 กิโลถูกไหม
ไม่รู้ 2 โล
2 กิโลอ่ะ แม่ค้าไม่มาบอก
I see you
ว่า
I S โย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 
น้องเทนเป็นตากล้องให้ค่ะ ว่าแม่ซื้อหมูตัวนี้แหละตอนเย็นกินอะไร
ไม่รู้
ตอนเย็นกินอะไรหรือตอนเย็น ต้มยำขาต้มยำไก่ไหม ไม่หรอก ไหม ต้มยำไก่ไหมคะ แต่ละมื้อต้องคิดเมนูลูก แม่อยากกินอะไรก็ได้ ข้าวกำลังออกงอกเนาะ
สวยจัง
นี่พ่อเอ็มตัดผมตรงนี้บอก
อืม
กี่บาทตัดผมอ่ะ20เหรอ ก็หน่อไม้นี่เขียวอึดเลยหน่อไม้เต็มหน่อไม้ ต้นแดงหน่อไม้โผล่ พักขยาพักขยาข้างทาง ผักข้ายา เต็มเลยนะผัก
ไออันด้วยมั้ง อ๋อไม่ใช่นะขับมอไซค์หนี มีอันด้วย
เปิดไฟเลี้ยวตั้งนานเดี๋ยวเขาก็ว่าโอ้ทำไมมันมีมองเห็นไฟเลี้ยววะ
ไม่มีไอวันไม่ใช่เหรอ
ดูทุ่งนาด้วย ไปดูทุ่งนา ไปดูข้าว ข้าวกำลังเขียว ฝนตกใส่เมื่อวานไง สวยไหมล่ะข้าว
ใช่
ข้าวกำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่ ไม่มีหญ้าเลย
จะมีต้นไม้
ฮอดโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้อง เขาจะเปิดเพลงอีก โอ้ย โอ้ย ส่งเด็กน้อยแล้วก็มาเอาเสื้อผ้าให้เขาอีกพี่น้องเอ้ย เขามาฝากเย็บ ดินโหลดละ 250 พี่น้อง เขาจะถมดินเนาะ ยาดา ลูก กะ ไปบุรีรัมย์ มาเอาเสื้อเขามาฝากเย็บยำนี่ สร้าง ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สบายดี